เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าการเตรียมไฟฟ้าก่อนที่จะมีห้องเย็นเนี่ยเราจะต้องเตรียมกันยังไงบ้างแล้วมันมีองค์ประกอบที่จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับไฟฟ้าเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีไฟฟ้าอยู่ 2 ระบบ ก็คือไฟฟ้า single phase หรือ 1 เฟสก็คือเป็นไฟบ้านทั่วไปเนี่ยกำลังไฟเนี่ยจะอยู่ที่ 220 โวลต์คือมีไฟ 1 เส้น neutral 1 เส้นนะครับไฟฟ้าอีกประเภทจะเป็นไฟโรงงาน แต่ว่าในทางช่างหรือทางคนที่พอเข้าใจเนี่ยก็จะเรียกเป็นไฟ 3 เฟสไฟ 380 โวลต์ไฟตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 เส้น แล้วก็จะมี neutral อีก 1 เส้น 2 อย่างนี้เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวไฟ 3 เฟสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยตัวไฟ 3 เฟสเนี่ยมันจะมีไฟ single phase อยู่ในตัว ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับไฟ 3 เส้นเนี่ยแล้วมี neutral เส้นหนึ่งเนี่ยเราเอาไฟเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้จับคู่กับ neutral อันเนี้ยจะเป็นไฟ single phase หรือไฟ 220 โวลต์นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาไฟจับคู่กันเองไฟกับไฟสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นไฟ 3 เฟสเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไฟ 3 เฟสหมายความว่าในไฟ 3 เฟสมีไฟ single phase ในตัวหรือไฟ 220 โวลต์ในตัวนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟ single phase หรือไฟ three phase เนี่ยมันก็จะมีขนาดของมิเตอร์แตกต่างกันออกไปนะครับขนาดของมิเตอร์หมายความว่าอะไร ถ้าเราไปดูในหม้อแปลงเนี่ยเราจะเห็นว่า5/15 หรือ 30/100 หรือ 15/45 พวกนี้มันคือขนาดที่ตัวมิเตอร์จะรองรับได้ว่ามันจะกระแสไฟที่จะผ่านตัวมันเนี่ยผ่านได้กี่แอมป์ทีนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันมีขนาดการกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับขนาดกระแสโดยรวมที่เราจะใช้ของทางบ้านหรือทั้งโรงงานด้วยเหมือนกัน เพราะถ้าเราใช้มาเราเลือกขนาดต่ำกว่าขนาดที่ใช้งานจริงเนี่ยเราจะโดนอัตราก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกขนาดมิเตอร์ ขนาดเบรกเกอร์ รวมทั้งการใช้ไฟให้มันเหมาะสมกันทั้ง 3 อย่าง ยังไงก่อนที่เราจะดีไซน์ระบบไฟภายในโรงงานหรือภายในบ้านเนี่ยอยากให้คำนึงเรื่องของสิ่งต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ไฟที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ